ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการและก็ที่รับฟังอยู่ทางบ้าน ตลอดจนทั่วโลก นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน แดดร่มลมตกแล้วก็ขอเชิญมาร่วมกันที่ศาลากลางนะครับ วันนี้เรามาร่วมกัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน วันนี้ พี่อาทิตย์ ติดธุระที่สุโขทัยนะครับมาไม่ได้ก็ เป็นวันพรุ่งนี้หรือปรืนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะได้เจอพี่อาทิตย์ วันนี้ผมมา คุยกับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มีแซวนิดหน่อย <laughs> เกี่ยวกับ หลักการวิชาการนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวตบท้ายก็เป็นเกี่ยวกับว่า สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ นายกทักษิณคือนายกในดวงใจของเรานะครับ ก็ได้มี น้องสาว ซึ่งไม่ได้แตกต่างอะไรกันกับเรื่องการบริหารประเทศและก็ธุรกิจ หรือประเทศ เราจะเห็นได้ว่านายกทักษิณ ก่อนที่จะขึ้นมาบริหารประเทศนั้น ก็ได้บริหารบริษัทมาก่อน การบริหารบริษัทหรือประเทศก็ต้องมีหลักการบริหารง่ายๆ ซึ่งเป็นพื้นฐานเลย คือ PDCA นะครับพี่น้องอาจจะเคยได้ยินบ้างหรือไม่ได้ยินบ้าง P ก็คือการแผนนายกทักษิณท่าน ก่อนที่จะ มาทำงานตรงนี้ท่านได้แผนเอาไว้แล้วว่าท่านเข้ามาท่านจะทำอะไรบ้าง ในเมื่อท่านเข้ามาท่านก็ เอามาเป็นนโยบายพรรคหาเสียง พอหาเสียงเสร็จ ก็จะต้องเข้าสภา พอเข้าสภาก็จะเป็นนโยบายของรัฐบาล พอเป็นนโยบายรัฐบาลหน้าที่ของรัฐบาลก็จะต้อง ทำตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ กับประชาชน พอพ้นขั้นตอนดีก็คือ P แล้วก็มาดีดีก็คือทำเพราะฉะนั้น เมื่อเขาบอกเราแล้วว่าเขาจะทำอะไรเขาเข้ามาเป็นรัฐบาล เขาก็ต้องทำ ถ้าเขาทำผิด ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเขาทำถูก ก็แสดงว่า เขาได้ทำตามนโยบายที่เขาให้ไว้กับเรา พอทำแล้วมันก็ต้องมีการเช็ค เช็คก็เป็นหน้าที่ของใครเป็นหน้าที่ของนายกที่จะต้องเช็คว่า คณะรัฐมนตรีนั้น ทำงานได้ถูกต้องไหม ผิดไหม ตัวรัฐมนตรีเองก็ต้องเช็ค ว่า ในสายงานของตัวเองนั้นทำงานถูกต้องไหม ประชาชนก็ต้องเช็ค ว่าคนที่เราเลือกเข้าไปแล้วนั้นทำงานถูกต้องไหม และที่สำคัญคือ พรรคฝ่ายค้าน ก็ต้องทำหน้าที่เช็ค ว่า คณะรัฐมนตรีที่เข้าไปทำงานนั้น คอร์รัปชันไหมทำอะไรผิดพลาดไหม ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ มันคือนโยบาย เป็นหลักการที่ทำงาน พี่น้องเห็นได้ว่า พรรคประชาธิปัตย์ แทบจะไม่มี แผนการทำงานเลย เวลาเป็น รัฐบาล เพราะว่าก่อนที่จะมาเป็นรัฐบาลหาเสียง ก็แทบจะไม่มีแผนงานอะไรมาเสนอพ่อแม่พี่น้อง แต่ที่เราเห็นได้จับต้องได้ก็คือ เช็คช่วยชาติ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะไปต่อยอดได้ เงิน 2,000 บาทที่อภิสิทธิ์ เป็นนโยบายออกมานั้น เราเดินเข้าห้างใหญ่ๆ ออกมายังต้องเติมลงไปเลยเพราะมันไม่พอเพราะนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรตามน้ำพริกละลายแม่น้ำ พรรคประชาธิปัตย์ ก๊อปปี้ นโยบายของพรรคเพื่อไทย พรรค พลังประชาชนไป ก็ยังทำไม่ได้เหมือนเขา เราจะเห็นได้ว่า นายกยิ่งลักษณ์นั้นบางส่วนก็เอาของนายกทักษิณมาใช้ แล้วก็ทำให้เกิด ผลดีกับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นชาวนา คนทำมาหากินทั่วไป คนงานในโรงงานก็ได้ปรับค่าแรงหมด ซึ่งจริงๆแล้วต่อไป มันจะต้องได้มากกว่า300เพราะ300เนี่ย มันไม่พอหรอก สิ่งที่ผมมีประสบการณ์มาการที่จะเรียกร้อง เงินเดือนค่าครองชีพอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องดีดออกมาว่าวันหนึ่งเราทานอาหารกี่มื้อมื้อละกี่บาท ค่ารักษาพยาบาล วันหนึ่งเฉลี่ยเท่าไหร่ เงินเก็บต่อวันวันละเท่าไหร่ ค่านำเที่ยวต่อวันต่ออาทิตย์ตกเท่าไหร่ รวมเบ็ดเสร็จพวกนี้จะต้องเอามารวม คิดเป็น ค่าแรงขั้นต่ำหรือ ฐานเงินเดือน แต่พวกประชาธิปัตย์หรืออำมาตย์ทั้งหลายแหล่ ที่เป็นเจ้าของบริษัท หรือมีหุ้นส่วนในบริษัท เขาจะไม่มองแบบนี้ เขามองว่า ให้เท่านี้ พวกมึงก็ต้องอยู่ให้ได้ ผมเคยพูดกับเพื่อนหลายๆคนว่าการที่เขากลับบ้านไปไม่ว่าสงกรานต์ปีใหม่อะไรก็แล้วแต่ ทำไมต้องเอาข้าว จากบ้านนอกเรากลับมากิน แทนที่เรามาหางานทำในกรุงเทพ เราจะเอาเงินกลับไปจุนเจือพ่อแม่พี่น้องเราที่บ้านนอกกลับกลายเป็นว่าเราต้องไปเบียดเบียนข้าวเขามากินในเมืองหลวง เขาก็ตอบผมว่า เพื่อที่จะอยู่ได้ในเดือนเดือนหนึ่ง ตกลงแล้ว ทำงานแล้วต้องไปเอาข้าวมากินเพื่อที่จะมีแรงทำงานให้นายทุนอยู่ได้ ไม่ใช่ทำให้ครอบครัวเราอยู่ได้ มันมองมุมกลับไปกันหมด นายทุนก็ยิ้ม เพราะว่าให้แค่นี้มึงก็อยู่ได้ ผลสุดท้ายแล้ว เราก็จะไม่ได้เจริญก้าวหน้าในเงินเดือนตำแหน่งหน้าที่อะไรเลย ตรงกันข้าม ผมยกตัวอย่าง รัฐวิสาหกิจ และข้าราชการ ข้าราชการที่ดีก็สมควรจะได้เงินก้อนนี้ไป ข้าราชการทำงาน เข้าช้ากว่าโรงงาน เลิกเร็วกว่าโรงงาน มีสวัสดิการพร้อม หยุดเสาร์อาทิตย์ แต่คนงานทำงานก่อนเลิกทีหลังถ้าอยากจะได้มาก ท่านต้องทำโอที ทำโอทีหมายความว่า เวลางานท่านก็จะเพิ่มมากขึ้น รัฐวิสาหกิจ ทำงานอาทิตย์ละ5 วันหยุด2 วัน เหมือนกับราชการ เอกชนหยุดวันไหน รัฐวิสาหกิจหยุดด้วย ราชการหยุดวันไหน รัฐวิสาหกิจ หยุดด้วย ราชการไม่มีโบนัสแต่เอกชนมี รัฐวิสาหกิจกูเอาด้วย เอาทุกอย่าง แต่เวลาเราเข้าไปติดต่อ ทำหน้าเหมือนส้นตีน ผมไม่เข้าใจว่าคนที่เอาเงินไปให้คุณเนี่ย คุณต้องต้อนรับเขาคุณต้องมองว่าเขาเป็นพระเจ้า เขาใช้น้ำใช้ไฟคุณก็ต้องบริการเขา แต่ทุกวันนี้รัฐวิสาหกิจส่วนหนึ่งซึ่งไม่น้อย ที่ออกมาร่วมกับสุเทพเทือกสุบรรณ ออกมาเป่านกหวีด ออกมาร่วม โดยเฉพาะ ประธานสหภาพทั้งหลาย ผมอยากรู้ว่า โบนัสที่คุณได้ไป มันเป็นเงินที่ประชาชนเขาไปใช้บริการใช่ไหมเขาเป็นลูกค้าคุณใช่ไหม แต่คุณแทนที่จะมาช่วยเหลือประชาชน คุณจัด กิจกรรมอะไรก็ได้ จะปลูกป่า สมุทรปราการก็ปลูกป่าชายเลน หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันเกิดประโยชน์กับสังคมที่เขาเอาเงินไปให้คุณทุกเดือนทุกเดือนแต่เปล่าเลยคุณกลับไปขับไล่รัฐบาลที่เขาเลือกมาแล้วคุณก็ไปเป่านกหวีดร่วมกับสุเทพเทือกสุบรรณ คุณบอกว่าคุณเรียนสูงแต่คุณทำกันแบบนี้ทั้งนั้น คนที่ไม่ได้ทำ ก็จะไม่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นถ้าอยากก้าวหน้า ก็ต้องไปร่วมม็อบสุเทพ มันเป็นแบบนั้นเหรอ นายกทักษิณ พยายาม ทำระบบ CEO ขึ้นมา เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนอย่างครบวงจร One Stop Service ทุกวันนี้หายไปหมดแล้วเพราะอะไร เพราะเขาขี้เกียจทำงาน ถ้าทำงานอย่างระบอบนายกทักษิณ ก็คือการทำงานแบบเดียวกับโรงงานญี่ปุ่นที่เจริญแล้วทั้งนั้น ประเทศเขาถึงเจริญ เพราะว่าเขามีระบอบมีระบบ ในการบริหารจัดการ แต่ทุกวันนี้ นายกทักษิณไม่อยู่ ไอ้ระบบนี้ไม่เอา เอาชามชาม จริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะ รัฐบาลของชาติเท่านั้น แม้แต่ บริหารส่วนจังหวัด หรือส่วนตำบลอบต.อบจ.ทั้งหลาย จริงๆก็ต้องมี ฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรวจสอบเหมือนกัน ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเงินภาษีไปใช้อะไรบ้าง แต่ทำไม่ได้ มันมีข้อจำกัดมากมาย แต่สักวันผมเชื่อว่า เราไปรับนายกทักษิณกลับบ้านสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมา วันนี้ มีข่าวตอนเช้าผมไม่ค่อยสบายใจ แต่ตอนเย็นก็ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อย มีกลุ่มนายทหาร ระดับนายพล ระดับเคยเป็น ผู้บัญชาการทหารบกทหารอากาศ และก็พวกเฒ่ากะโหลกกะลาทั้งหลาย ได้เข้าประชุมกันณบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ออกระบอบใหม่ขึ้นมา ที่จะมาเล่นงานรัฐบาลของเรา เล่นงานประชาชนไม่ให้เงยหน้าขึ้นมาสู้กับเขาได้ ซึ่งเขาพูดในคลิปนั้นว่า สุเทพและประชาธิปัตย์ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ทำงานไม่เคยสำเร็จ หมายความว่าสุเทพ อีกไม่นาน คุณจะโดนฆ่าตัดตอนแน่นอน แล้วพวกเขา วางแผนที่จะโค่นรัฐบาลอีก โดยที่จะให้ทหารออกมา แต่ฝันไป เพราะว่าทหารต่างชาติเขาก็ยังไม่ยอม รัฐบาลเขายังไม่ยอม เขาจะให้ทหารออกมาแต่ไม่ได้ทำการปฏิวัติ เพราะว่าเขารู้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ ชาวโลกไม่ยอมรับ แต่เขาจะให้เกิด การทะเลาะ การเกิดใช้กำลัง แล้วทหารจะออกมา แล้วเขาก็จะดำเนินการคล้ายๆปฏิวัติ แต่ให้รัฐบาล มาจากประชาชนดำเนินการบริหารประเทศไป แต่การร่างกฎหมายหรือว่า คุมเกมอยู่ข้างหลังเขาจะเป็นผู้ดูแลทั้งหมดพี่น้อง มันก็ไม่ต่างอะไรกับ การปฏิวัตินั่นเองแต่เป็นการปฏิวัติรูปแบบใหม่ ซึ่งตอนนี้ หลายๆอย่างยังไม่ตกผนึก เพราะเขาเพิ่งจะเริ่มคุยกัน ซึ่งเขานึกว่าประชาชนอย่างเราจะไม่รู้ ผมจะบอกไว้เลย พวกนายทหารแก่กะโหลกกะลาทั้งหลาย คนของคุณอยู่ในกลุ่มของผม คนของผมก็อยู่ในกลุ่มของคุณ เพราะฉะนั้นไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ คุณไม่มีทางมาปิดบังได้ แล้วพวกประชาชนทั้งหลาย ที่เขาออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง ไม่ใช่ว่าเขาจะเลือกแล้วเลือกเลย ประชาชนทุกวันนี้เขาฉลาดพอที่จะติดตามดูพฤติกรรม ของรัฐบาล ของประชาธิปัตย์ แล้วก็ริ้วล้อของอำมาตย์ ว่าจะเดินการอย่างไรทั้งที่รัฐบาลเขาเป็นคนเลือกมา แต่พวกเราก็ไม่ไว้ใจรัฐบาลทั้งหมดเพราะ หลายหลายครั้ง รัฐบาลคนในของรัฐบาลก็มีแปรพัก ที่เรียกว่างูเห่านั่นเอง รัฐบาลชุดนี้ เลือกตั้งมาแล้วแต่ก็ยังไม่ 100% จะต้องมีการกีดขวางเลือกตั้งซ่อมจะต้องมีการกีดขวางเลือกตั้ง อีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้เลือกตั้ง เตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง ซึ่งมันอาจจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งกว่าที่เราจะได้รัฐบาลใหม่ขึ้นมาแล้วได้มาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะมาขัดขวางการตั้งครม.หรือเปล่า แล้วเขาเหล่านี้ ก็จะไปคุยกันข้างหลังกับกลุ่มทหารเก่า ซึ่งยังฝักใฝ่ในอำนาจที่หมดไปแล้ว ผมขอเสนอรัฐบาลไป ถ้าเกิดว่าจับได้ ผมขอให้ตัด ขอให้งด เงินเกษียณของเขาเหล่านี้ทั้งหมด เขาไม่ได้ทำงานอีกต่อไปแล้วแต่เขายังกินเงิน ซึ่งเป็นเงินภาษีของเรา ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้อง ที่จะเอาเงินภาษีเราไปเป็นเงินเกษียณเขาแล้วก็ให้เขามีแรงแล้วกลับมาทำร้ายเราอีกรอบหนึ่ง ผมหวังว่า อีกไม่ช้าไม่นาน สิ่งที่เราคิดไว้ว่ามันอาจจะเกิดปัญหา อยากจะให้มันไม่เกิด ขอให้พี่น้องเราออกมากันเยอะๆออกมาช่วยกัน เพื่อที่มันจะได้กลัวแล้วมันก็ไม่กล้า ในโลกนี้ทุกที่เขาห่วงเขากลัว พลังประชาชนทั้งนั้นเขาไม่ได้ห่วงเขาไม่ได้กลัว มวลมหาประชาชนอย่างที่สุเทพเทือกสุบรรณคิด เพราะมวลมหาประชาชนมีแค่ แสนกว่าคนตอนนี้เหลือแค่ หมื่นกว่าคน แต่ปวงชนชาวไทย มีทั้งหมด70 ล้านคนเพราะฉะนั้นมันเทียบกันไม่ได้ เราอย่าไปวิตกจริตเราอย่าไปกลัว ขออย่างเดียวว่าพวกเราร่วมกันออกมา เราจะต้องคุมเกมให้อยู่ไม่ให้ทหารมันออกมาใช้อำนาจ ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ทหารจะต้องดูแลรั้วของชาติไม่ใช่ทหาร เข้ามาปกป้องกปปส.อย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ สุดท้ายนี้ หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง คงจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากผม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อดใจรอรัฐบาลใหม่ของเราอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ขอบคุณมากครับ